อ๋อ
โทษนะลูก
เนี่ยไอ้ลูกนี้ลูกอะไรเนี่ย เขาเนี่ย สำรอง
เด็กมันตัวมันผิดอะไรวะ มันผิดอะไรวะหน้า
ตอนนี้คณะทัวร์สวกำลัง ประชุมกังหันลมมาเรียบร้อยกำลังจะเข้าสู่จุดที่2นะครับ ซึ่งบรรดาสวทั้งหลายเนี่ยนั่งตอนนี้30,000
อายุรวมกัน
รวมกัน
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถคันนู้น เอาเอง
เฮ้ยทำไมรถคันเราถอยหลังวะเนี่ย
โชเฟอร์บอกกูขับมา30 ปีไม่มี
เด็กมองมองเด็กมองมองเด็กมองกันมองเด็กมองอ้าวเฮ้ เฮ้ ให้หน่อยหน่อยถึงหน่อยอ้าวตะถึงถึงตะถึงถึงอ้าวหน่อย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 ถึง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  ตึงตึงตึงเจาะตึงตึงหน่อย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 อ้าว
โอ้ย ชิบหายไม่ต้องกันแล้ว
ยินดีต้อนรับนักเที่ยว
จุดสอง
จุดทางโน้นนะครับเรามาเที่ยวกันนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่
น้องเขาบอกพี่ลงไปเลย
ใหญ่นะครับ ถ่ายรูปฟรีทุกจุดนะจุดนี้นะครับ ที่มือของเราทางโน้นนะครับถ่ายรูปฟรีนะครับ เราจะมีกิจกรรมนะครับหน้าไม้1ชุด20 บาทนะครับมี ATV เช่าขับคันละ150นะครับนั่งได้2คนนะครับ
อุ้ย
มีรถฟอร์มูล่าเป็นรถไม้นะครับคันละ40นะครับนั่งได้3รอบนะครับ รถฟอร์มูล่าของเรารถไม้นั่งได้2คนเหมือนกันนะครับคันหนึ่งนะครับ
นั่งรถแมวลงมาอย่างเงี้ยเหรอ แล้วถ่ายเป็นหมู่สวยดี
อ๋อสาล่อ สาล่อมา
เฮ้ยถ่ายเป็นหมู่สวยดีไม่ต้องแยกมันหมู่เนี่ยสวยดี
ได้ไปถ่ายที่มือจะสวย
ไปหมู่เอาหมด
อาป้าแยก
ตรงไหนเขาถ่ายกันขอด้วย เออเราก็ขอกับเขาเลย ที่จอดรถ เอง